จากการรับฟังครับการแสดงความเห็นของเพื่อนสมาชิกในชั้นคณะกรรมาธิการ ผมเข้าใจครับว่าเหตุผลหลักที่กรรมาธิการเสียงข้างมากหลายคนนั้น ตัด2กลไกดังกล่าวออกไปไม่ใช่เพราะเขาเห็นว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนนั้นไม่มีประโยชน์ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่เป็นเพราะว่าหลายคนนั้นมีความกังวลครับ ว่าข้อเสนอของเรานั้นสุ่มเสี่ยงจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ครับผมเลยจำเป็นต้องขอสงวนความเห็น ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเพื่อมายืนยันครับว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนนั้นในทั้งสองกลไกไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด ในส่วนแรกครับในส่วนของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าผู้ร่าง ผมยืนยันนะครับว่าการให้ประชาชนเลือกมา70คนก่อนส่งต่อให้รัฐสภาคัดเหลือ35คนนั้นไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพยายามจะห้าม เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นครับก่อนอื่นผมต้องขอเริ่มต้นนะครับโดยการเป็นส่วนหนึ่งของสภาในการส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนและก็ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่และก็ขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยครับ ในการพิจารณา วาระในวันนี้คือวาระร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่2นะครับผมได้สงวนความเห็นไว้ในมาตรา 256/1 /2 และก็/7 แต่เพื่อประหยัดเวลาของที่ประชุมสภาจะขออนุญาตอภิปรายทั้ง3มาตราซึ่งมีความเชื่อมโยงกันในรอบเดียว ท่านประธานครับผมเข้าใจดีนะครับว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญใดๆนั้นจะสำเร็จได้ก็จำเป็นครับที่ต้องได้รับฉันทามติจากทุกฝ่าย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ารัฐธรรมนูญ60 นั้นไปกำหนดไว้ครับว่าการแก้ไขจะสำเร็จได้จะต้องได้เสียงไม่ใช่แค่เกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาแต่จะต้องได้เสียงเห็นชอบจาก 20% ของสสที่ถูกนิยามว่าเป็นฝ่ายค้านและก็เสียงเห็นชอบจาก1ใน3ของสมาชิกวุฒิสภา ดังนั้นครับแม้ว่าในวาระที่1ทางรัฐสภานั้นมีมติครับให้ร่างที่ผมและคณะเป็นผู้เสนอนั้นถูกคัดเลือกหรือว่าถูกกำหนดให้เป็นร่างหลักในการพิจารณาในชั้นของคณะกรรมาธิการ แต่ผมเองก็ได้พูดไว้ตั้งแต่วันแรกของการประชุมของคณะกรรมาธิการครับว่าผมพร้อมรับฟังทุกความเห็นต่าง ประเด็นไหนที่พอจะหาจุดกึ่งกลางได้ ผมก็พร้อมจะรับไว้พิจารณาและก็น้อมรับมติเสียงข้างมากของคณะกรรมาธิการ อย่างไรก็ตามครับท่านประธานมาตรา 256/1 นี้เป็นหนึ่งในไม่กี่มาตราครับที่ผมจำเป็นต้องขอสงวนความเห็นและก็ยืนยันว่าผมไม่เห็นด้วยกับมติของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมาก ท่านประธานครับมาตรา 256/1 นั้นเรียกได้ว่าเป็นมาตราที่เป็นหัวใจของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะเป็นการกำหนดครับโครงสร้าง ขององค์กรหรือว่ากลไกที่จะมามีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หากการประชุมในวันนี้ครับเกิดขึ้นก่อนวันที่ 10 กันยายน 2568 ผมคิดว่าที่ประชุมแห่งนี้คงไม่ต้องใช้เวลายาวนานมากนักในการมาถกเถียงมาตรานี้ เพราะณเวลานั้นครับดูเหมือนกับว่าทุกฝ่ายนั้นมีความเห็นตรงกัน ว่ากลไกที่จะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยมากที่สุด จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่ต้นทางได้มากที่สุด คือการมีผู้ร่างหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชน แต่พอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญครับเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2568 ระบุออกมาว่า รัฐสภานั้นไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้ ทุกฝ่ายและทุกพรรคครับก็เลยต้องเผชิญกับข้อจำกัดที่มากขึ้นกว่าเดิม ในส่วนของผมและพรรคประชาชนครับเราก็ได้พยายามจะออกแบบโครงสร้างในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เรามองว่าสามารถส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนได้มากที่สุดและใกล้เคียงกับการมีผู้ร่างที่มาจากการเลือกตั้งทางตรงของประชาชนได้มากที่สุดโดยที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ โครงสร้างที่ว่านี้ครับท่านประธาน มีการแบ่งออกเป็น2กลไกที่ทำงานกันอย่างคู่ขนานนะครับดังที่ปรากฏในสไลด์ด้านซ้าย กลไกที่1ครับคือกลไกของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ในการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยเรากำหนดครับให้ประชาชนนั้นเลือกมาก่อน70คน ก่อนจะส่งต่อให้รัฐสภานั้นคัดเหลือ35คนก็เรียกได้ว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมรูปแบบหนึ่ง ส่วนกลไกที่2ครับคือกลไกของสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ในการรับฟังและก็รวบรวมความเห็นของประชาชนเพื่อมาสะท้อนต่อผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยเรากำหนดครับให้ประชาชนนั้นเลือกตั้งโดยตรง100คน ซึ่งก็เป็นกลไกเดียวในบรรดาทุกร่างและก็ทุกคำสงวนความเห็นที่ยังคงพยายามจะคงหลักการไว้ว่าให้ประชาชนนั้นสามารถเลือกตั้งทางตรงได้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายครับว่าทางคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากนั้นอาจจะยังเห็นต่างจากข้อเสนอของพรรคประชาชน ในส่วนแรกครับในส่วนของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญครับคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากได้ลงมติไม่เห็นชอบกับการเปิดให้ประชาชนนั้นเข้าคูหาไปเลือกผู้ร่างมาก่อน70คนก่อนจะส่งต่อให้รัฐสภาคัดเหลือ35คน และในส่วนที่2ครับในส่วนของสภาที่ปรึกษานั้นกรรมาธิการเสียงข้างมากก็มีการลงมติไม่เห็นชอบกับการมีสภาที่ปรึกษา100คนที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงและท้ายสุดก็ถูกแปลงสภาพไปเป็นคณะกรรมาธิการรับฟังความเห็นและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน35คน จากการรับฟังครับการแสดงความเห็นของเพื่อนสมาชิกในชั้นคณะกรรมาธิการ ผมเข้าใจครับว่าเหตุผลหลักที่กรรมาธิการเสียงข้างมากหลายคนนั้น ตัด2กลไกดังกล่าวออกไปไม่ใช่เพราะเขาเห็นว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนนั้นไม่มีประโยชน์ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน แต่เป็นเพราะว่าหลายคนนั้นมีความกังวลครับ ว่าข้อเสนอของเรานั้นสุ่มเสี่ยงจะขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ครับผมเลยจำเป็นต้องขอสงวนความเห็น ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเพื่อมายืนยันครับว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนนั้นในทั้งสองกลไกไม่ได้ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด ในส่วนแรกครับในส่วนของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าผู้ร่าง ผมยืนยันนะครับว่าการให้ประชาชนเลือกมา70คนก่อนส่งต่อให้รัฐสภาคัดเหลือ35คนนั้นไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นพยายามจะห้าม ประการแรกครับ หากเราไปเปิดดูเอกสารความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญ60ที่ถูกจัดทำอย่างเป็นทางการนะครับโดยผู้ร่างรัฐธรรมนูญ60จะระบุไว้ชัดเจนนะครับในคำอธิบายของมาตรา 85 ว่าการเลือกตั้งโดยตรงนั้นหมายถึงการที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเป็นคนเลือกและชี้ขาดว่าใครจะถูกรับเลือก ดังนั้นครับการที่ประชาชนไปเลือกผู้ร่างมา70คนโดยไม่มีอะไรรับประกันว่าคนไหนบ้างจาก70คนนั้นจะถูกคัดเลือกโดยรัฐสภาให้เป็นผู้ร่าง35คนในคณะนั้นจึงไม่เข้าข่ายว่าเป็นการเลือกตั้งโดยตรง ประการที่2ครับหรือเหตุผลที่2ผมเชื่อครับว่าเราเห็นภาพตรงกันว่าภายใต้กติกาของรัฐธรรมนูญ60นั้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในประเทศนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงครับ แต่มาจากการคัดเลือกของสภาจากบรรดาแคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองที่มีสสเกิน 5% หรือคิดอยู่ที่ 25 คน แต่นั้นในมิตินี้ความจริงแล้วกระบวนการในการเลือกนายกภายใต้รัฐธรรมนูญ60 ก็ไม่ต่างอะไรมากนักกับกระบวนการในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ผมและพรรคประชาชนเสนอ เพราะว่าในมุมหนึ่งในการเลือกนายกประชาชนก็เดินเข้าคูหาครับเพื่อเลือกสสจากพรรคต่างๆและผลการเลือกตั้งตรงนั้นก็จะเป็นตัวกำหนดว่าสภานั้นจะสามารถลงมติเลือกนายกจากแคนดิเดตนายกคนไหนได้บ้าง แต่นั้นในมุมเดียวกันครับในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญตามที่พรรคประชาชนเสนอประชาชนก็เดินเข้าคูหาครับเพื่อเลือกผู้ร่างมาเบื้องต้น และผลการเลือกตั้งตรงนั้นก็จะเป็นตัวกำหนดครับว่ารัฐสภานั้นสามารถคัดเลือกผู้ร่าง35คนจากแคนดิเดตหรือว่าผู้สมัครผู้ร่างคนไหนได้บ้าง ดังนั้นครับหากเราเห็นตรงกันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีในประเทศเรานั้นยังไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรง ผมก็หวังว่าเราจะเห็นตรงกันว่าข้อเสนอของพรรคประชาชนในการเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นก็ไม่ใช่การเลือกตั้งโดยตรงและก็ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเช่นกัน ส่วนกลไกที่2ครับในส่วนของสภาที่ปรึกษาการร่างรัฐธรรมนูญ ผมก็ต้องยืนยันเช่นกันครับว่าสภาที่ปรึกษาที่เราออกแบบมานั้นไม่ใช่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าประชาชนเลือกตั้งโดยตรงไม่ได้ดังนั้นเราจึงสามารถกำหนดให้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงได้ ประการแรกครับ อำนาจหน้าที่ของสภาที่ปรึกษาก็ถูกเขียนไว้ชัดเจนในมาตรา 256/19 ครับว่าเป็นการรับฟังและรวบรวมความเห็นของประชาชนไม่มีอำนาจในการลงมติใดๆต่อเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ส่วนประการที่2ครับ ผมเข้าใจว่าบางคนกังวลใจครับว่าแม้สภาที่ปรึกษาอาจจะไม่ได้มีอำนาจในการลงมติใดๆเกี่ยวกับเนื้อหาแต่การกำหนดให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นต้องไปรับฟังความเห็นที่สภาที่ปรึกษารวบรวมมาก็เข้าข่ายการทำให้สภาที่ปรึกษานั้นเป็นส่วนหนึ่งของกลไกผู้ร่างรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนไม่ได้ ในมุมมองส่วนตัวของผมครับผมเห็นว่าการไปตีความในลักษณะดังกล่าวนั้นเป็นการตีความที่เกินเลยไปครับ เพราะหากเราไปยอมรับ การตีความเช่นนั้น มันก็หมายความว่าหากสมมติเรากำหนดให้ผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นต้องไปรับฟังความเห็นของนายกอบจ.ในทุกจังหวัด เพื่อเข้าใจความคิดเห็นของประชาชนในแต่ละพื้นที่ก็จะกลายเป็นถูกตีความว่าทำไม่ได้ไปด้วยหรือไม่เนื่องจากนายกอบจ.นั้นก็มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของพี่น้องประชาชนเช่นกัน ดังนั้นครับท่านประธานกล่าวโดยสรุปผมขอ สงวนความเห็นและยืนยันครับว่าหากท่านเห็นว่าสองกลไกที่พรรคประชาชนเสนอนั้นเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ต้นทางของกระบวนการการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมคิดว่าพวกท่านนั้นสามารถลงมติเห็นชอบกับข้อเสนอของเราได้โดยที่ไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ อย่างไรก็ตามก็ขอให้มติของรัฐสภานั้นเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ หากรัฐสภาลงมติไม่เห็นชอบ กับข้อเสนอของผมผมก็ต้องน้อมรับว่าสมาชิกส่วนใหญ่ในห้องประชุมแห่งนี้อาจจะตีความคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแตกต่างจากผมไป แต่หากรัฐสภาลงมติยืนยันตามข้อเสนอของผมก็จะเป็นการยืนยันครับว่ารัฐสภาแห่งนี้พร้อมจะเดินหน้าตามข้อเสนอของพรรคประชาชนในการเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนในการให้ประชาชนนั้นมาเลือกผู้ร่างเบื้องต้นก่อนส่งให้รัฐสภาคัดเลือกและการให้ประชาชนนั้นเลือกสมาชิกสภาที่ปรึกษาที่มาจากการเลือกตั้งทางตรงครับก็ขออภิปรายคำสงวนความเห็นไว้แต่เพียงเท่านี้ครับท่านประธานขอบคุณครับ